สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sweet Pumpkin ค่ะ วันนี้มีเกมทายตัวย่อมาให้เล่นกัน เพื่อจะได้ดูว่าเราเนี่ยรู้จักตัวย่อกันมากแค่ไหน มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดคือคำย่อของคำว่า กรุงเทพมหานคร พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ คำตอบก็คือกทมจุดนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อใดคือคำย่อของคำว่า กิโลเมตร จับเวลาเลยค่ะ คำตอบก็คือกมจุดนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ข้อใดคือคำย่อของคำว่า นักเรียน จับเวลาค่ะ นักเรียนก็คือนรจุดนั่นเองนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อใดเป็นคำย่อของจังหวัดลพบุรี จับเวลาค่ะ เฉลยลอบอนั่นเองนะคะ ถ้าลอพอจะเป็นลำพูนค่ะ ข้อที่ 5 ข้อใดคือคำย่อของคำว่าเฮลิคอปเตอร์คะ จับเวลาค่ะ คำตอบคือฮอจุดนะคะ ถ้าเป็นฮอลอจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงค่ะ ข้อที่ 6 คำย่อของโรงพยาบาลคืออะไรคะ จับเวลาค่ะ เฉลยรอพอจุดนั่นเองนะคะ ข้อที่ 7 คำย่อของรัฐมนตรีคืออะไรคะ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือรมวนั่นเองนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ททท ย่อมาจากคำว่าอะไรคะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ เฉลยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ สตจุด ย่อมาจากคำว่าอะไรคะ จับเวลาค่ะ เฉลยคำว่าสตางค์นั่นเองนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ ชมจุด จริงๆแล้วคือคำย่อของคำว่าอะไรคะ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือชั่วโมงนั่นเองนะคะ จบแล้วนะคะกับเกมทายคำย่อ ตอบกันได้ถูกทั้งหมดหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ในช่อง Sweet Pumpkin และเล่นเกมอื่นๆต่อได้อีกนะคะ สำหรับวันนี้ Sweet Pumpkin ต้องขอตัวไปก่อน แล้วมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ